สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เดวา เนเชอรัล ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับตัวรีวิวนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นคอมพิวเตอร์รูปแบบใหม่นะครับของทาง เดวา เนเชอรัล นะครับนั่นก็คือระบบ Zero Client นั่นเองนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมาพร้อมกับทาง System Engineer ของทาง เดวา เนเชอรัล นะครับจะได้มาแนะนำสาธิตรูปแบบการใช้งานรูปแบบการเชื่อมต่อของเจ้าตัว Zero Client กับเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมให้พี่เขาแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ ผมกำพลพูลเกิดนะฮะอ่าเป็น System Engineer ของทาง Deva Natural นะครับอ่าชื่อเล่นอ่ะชื่อแป๊กนะครับผม วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการสาธิตของตัว Zero Client
นะครับนี่ก็คือพี่แป๊ะของเรานั่นเองนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านของระบบนะครับต่างๆนะครับเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับของทางเดว่าเรานั่นเองนะฮะในวันนี้นะครับทางพี่แป๊กนะครับกับผมก็ได้จัดเตรียมตัวระบบที่เรียกว่า Zero Client นะครับกับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเครื่องนะครับในการเชื่อมต่อในการล็อกอินนะครับการใช้งานผ่าน network นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมจะให้พี่แป๊กได้เล่าถึงเจ้าตัว Zero Client ก่อนว่ามันจะแตกต่างกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปยังไงนะครับ
ตัว Zero Client ตัวนี้มันเป็นเรื่องของระบบคลาวด์นะครับอ่าซึ่งเป็นระบบใหม่เรื่องของการประหยัดพลังงาน การประหยัดเรื่องของอาอุปกรณ์และฮาร์ดแวร์นะฮะ
อืม
ในส่วนของ Zero Client เนี่ยหลักๆก็จะมีเรื่องของเซิร์ฟเวอร์เป็นตัวการแชร์ทั้งหมดให้ตัว Zero Client ในการทำงาน
อืม
นะครับ
ครับผมเอ๊ะแล้วเจ้าตัว Zero Client นี่คือมันมี ซี พี ยู หรือว่ามี Mainboard อะไรเหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปหรือเปล่าครับมี Hard Disk ไหมฮะ
อ่าตัวนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็คือจะเป็นแค่ตัว Connect เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เพื่อไปกินทรัพยากรของบนเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด แม้แต่ซี
อ๋อครับ
พี ยู Sound Mainboard แล้วก็ตัว Hard Disk หรือแม้แต่ โอ เอส เขาจะไม่มีในตัวมันเอง
อ๋อครับอย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดผมเอาเจ้าตัว Zero Client นี้ไปใช้งานอะไรอย่างนี้ก็คือว่าอ่าผมไม่ได้ใช้งานในตัวมันคือมันเหมือนลักษณะว่าไปใช้งานเครื่องในเซิร์ฟเวอร์
เครื่องในเซิร์ฟเวอร์ใช่ครับผม
อ๋อครับผมแล้วระบบอ่าที่เราได้นำมาวันนี้คือที่ผมที่เขาเรียกว่า VMware นี่มันมันเป็นยังไงฮะในการสร้าง Virtual นี่คือมันคือยังไง
อ่าอย่าง VMware นี่ก็คือจะเป็นเรื่องของระบบ Citrix ในการสร้าง
ครับ
Virtual ขึ้นมานะฮะหนึ่ง
ครับ
Virtual เนี่ยก็คือต่อหนึ่ง พี ซี
ครับผม
นะฮะแล้วตัว Zero Client เนี่ยเวลา Connect เนี่ยก็คือจะ Connect ต่อหนึ่ง Virtual ต่อหนึ่ง Account
อ๋อครับ
นะฮะ
อย่างนั้นผมว่าเดี๋ยวเราลองดูกันเลยไหมฮะว่ามันมันอ่าทำงานยังไงนะครับในการเชื่อมต่อที่ว่า
ลักษณะ ได้ครับผม ได้ครับผม
เพราะว่าอันนี้คงต้องให้ทางพี่แป๊กได้ได้สาธิตให้ชมกัน
ได้ครับผม
นะฮะ ครับและต่อไปนะครับก็จะเป็นการสาธิตนะครับระบบการใช้งานนะครับ โดยที่ผมจะให้พี่แป๊กได้ได้อ่าแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
ส่วนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็จะเป็นสเปคของเครื่อง Deva Workstation นะครับผมก็จะมีเรื่องของ ซี พี ยู นี่จะเป็นเครื่อง สอง ซี พี ยู ส่วน Mainboard นี่จะใช้เป็นของ Super Micro เอ็กซ์ เก้า ดี เอ ไอ นะฮะแล้วก็ตัว RAM จะเป็น สามสิบสอง กิก ส่วนการ์ดจอก็จะเป็น Quadro สี่พัน นะครับผมแต่ส่วนซอฟต์แวร์เนี่ยที่เราใช้กันก็จะเป็นเรื่องของ VMware อี เอส เอ็กซ์ ห้าจุดห้า นะครับ
อืมครับผมก็คือใช้ VMware นะครับในการทำ Virtual
Virtual ใช่ครับผม
ขึ้นมา ครับผม ครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในวันนี้นะครับ ทางพี่แป๊กเองนะครับก็ได้ set up ระบบอ่า VMware ที่ว่านะครับให้เป็นอ่า Virtual Machine นะครับเอาไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวของ Zero Client กันนะครับผมในส่วนด้านหน้านะครับผมมันก็จะมีส่วนของการเสียบสายลำโพงได้นะฮะหูฟังได้แต่ในส่วนของการ์ดซาวเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่ตัวมันนะครับผมมันจะไปดึงในส่วนของ Virtual แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะฮะ
อืม
ส่วนด้านหลังของตัว Zero Client นะครับผมถ้าเราจะมองก็คือจะมี เรื่องของ ยู เอส บี ให้อีกสองพอร์ต พอร์ต แลน หนึ่ง พอร์ต
อืม
นะฮะแล้วก็ส่วนพอร์ตการ์ดจอ นะฮะก็จะมีให้สองการ์ดจอเพราะรุ่นนี้สามารถออกได้สองจอ
โอ้ครับผม
นะครับผม แล้วก็ส่วนเรื่องของไฟนะฮะ จะเป็นใช้ไฟของ ดี ซี นะครับตัวนี้จะใช้ไฟแค่ สิบสาม โวลต์ซึ่งจะประหยัดกว่าพวกเครื่อง พี ซี ทั่วไป เพราะ พี ซีทั่วไปเนี่ยก็คือจะใช้ไฟ
อืม
สองร้อยยี่สิบ ซึ่งจะกินไฟมากกว่าตัวนี้ เกือบ สิบ เท่าตัวเลย
อืมครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมครับของเจ้าตัว Zero Client
นะครับผม ใช่ครับผม ครับผม
ครับอย่างนี้พี่แป๊บช่วยอ่าโชว์เรื่องของการอ่าเชื่อมต่อเลยดีกว่าผมว่าเราจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นจริงๆว่าการเสียบสายเชื่อมต่อรวมถึง
ได้ครับผม
Connect เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์เป็นยังไงครับ
ได้ครับ นะฮะวิธีการเสียบก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือเสียบคีย์บอร์ดเมาส์ทั่วไปนะฮะเป็น ยู เอส บี ทั้งหมด
อืมสายแลนสำคัญเลยใช่ไหมฮะ
สายแลนครับผมใช่ครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของ display ตอนนี้เราใช้แค่หนึ่งจอเราก็จะเสียบที่พอร์ตหนึ่งของตัว Zero Client นะครับ
ครับ
ส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นไฟของไฟเลี้ยงใช่ครับผม
ไฟเลี้ยงที่ว่า โอเค
นะฮะ เดี๋ยวเราก็ลองเปิดดูหน้าตามันนะครับผม หลังจากที่เราต่อตัว Zero Client เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาของตัว Zero Client ก็ประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัว Zero Client เนี่ยมันมีรูปแบบในการ Connect ได้หลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรูปแบบในการ Connect ของเขานะฮะ ในส่วนของ Section นะครับ มันก็จะมีการ Connection Type นะฮะ มันก็จะมีเราเลือกว่าเราจะ Connect แบบไหนประเภทใดนะครับแต่ส่วนวันนี้เนี่ยเราทำก็คือเรื่องของ VMware ในการ Connection นะฮะ ผมก็เลยจะเลือกเป็นหัวข้อของ View Connection Server นะครับผมในส่วนของ ดี เอ็น เอส Name ก็คือตัว Zero ตัว Server ของเราที่เราทำไว้ก็จะเป็นเบอร์ ไอ พี ชุดนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะกด Connect เข้าไปในส่วนของตัว Server เลยนะครับผม แล้วในส่วนของการ Connect นะฮะ เวลามันมอง User เนี่ย มันจะมองเป็น User ของ Visual แต่ละหนึ่ง Visual กับหนึ่ง User นะครับ อย่าง User ที่ผมทำไว้เนี่ยจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ทุกครั้งต่อถึงแม้ว่าเรามี Zero หลายตัว เราล็อกอินที่เครื่องอื่นก็ตามเนี่ย แต่เวลามันมอง User เนี่ย มันก็จะมองที่ User ศูนย์ หนึ่ง
อืมก็หมายความว่าถ้าผมไม่ใช้เครื่องนี้ผมไปใช้งานที่อื่นผมก็สามารถ connect เข้ามาที่ตัว username ของผมก็คือ
User หนึ่ง
ศูนย์ หนึ่ง ได้ถูกไหมฮะหรือว่าจะตั้งเป็น
ใช่ครับผม ก็คือ
user ต่างๆตามแต่ที่อ่าผู้ใช้งาน
ที่เรา ใช่ครับผม
ครับผม ก็ใส่ password เข้าไป
นะครับ
อืม
นะฮะ
ก็คือเข้ามาเป็นหน้าเหมือนเป็น Windows ปกติเลย
เป็น Windows ปกติเลยใช่ครับผม
ก็คือที่เรา create เอาไว้ที่เราสร้างเอาไว้ในเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับผม เพราะทุกอย่างนี้ก็คือจะไปดึงทรัพยากรของตัวเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด ซึ่งตัว Zero จะไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจาก Connection อย่างเดียว
อืมครับก็จะเห็นได้ว่าไอตัว ที่ Zero Client ที่ล็อกอินเข้ามานี่ก็เป็นหน้าตาเหมือนเป็น Windows ปกติเลยนะครับแต่พี่แป๊กครับผมอยากรู้ว่า ถ้าเกิดผมจะใช้งานนะครับอย่างอย่างเช่นโอเคอย่างเรื่องการเปิดอินเทอร์เน็ตหรือว่าอ่า การใช้งาน Office อ่าโปรแกรม
อืม
Word หรือ Excel นี่มันทำงานพอไหวไหม
อ๋อ ตัวนี้คุณบอลกับเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เพราะเครื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเปรียบเปรียบเสมือนเครื่อง พี ซี เครื่องหนึ่งเลย เดี๋ยวเราลองมาดูในการเปิดหน้าเว็บเพจนะฮะ
ครับผม
สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ
อืม
อย่างใช้ Word Excel ทั่วไปนี่สามารถเปิดได้เลยนะฮะ ในส่วน Excel เราก็ใช้งานได้เหมือนทั่วไปเลยนะฮะ
อ๋อ ครับ
ส่วนตัวนี้เนี่ยยังสามารถเปิดดูไฟล์วิดีโอภาพได้ นะครับ
อืมครับ
เดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอภาพ สาธิตให้ดูนะฮะ
ก็เรียกได้ว่าใช้งานจริงคือเหมือนโอ้โห
นะฮะเหมือน
เหมือนเครื่อง พี ซีหนึ่งเครื่องไปเลย
เหมือนเครื่องพีซีทั่วไปใช่ครับผม
ครับแต่ว่าเครื่องแค่นี้เอง
ใช่ครับ
เล็กประหยัดไฟ
เล็กและประหยัดไฟมาก
อ๋อ ครับ
นะฮะ
ครับก็งาน Excel หรือว่างานที่เป็น Office Suite รวมถึงวิดีโอเนี่ยผมว่าโอเคไม่มีปัญหาละ แต่จากที่ทางเดวาของเรานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านไอคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับในด้านของ Workstation ต่างๆครับแล้วถ้าเป็นงานระดับ Workstation หรืองานกราฟิกหนักๆนะครับมันทำงานพอไหวไหมฮะ
อ๋อตัวนี้คุณบอลไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ ผมได้เซตเครื่องรอไว้แล้ว
ครับผม
นะครับส่วนของเรื่องกราฟิก ผมโดยใช้การงาน สาม ดี Max ลอง render ให้ดูนะครับแต่มันจะเป็นอยู่อีกเครื่องนึง
อืมครับ โอเค
เดี๋ยวเราลองไปดูอีกเครื่องนึงเลยนะครับผม
ครับผม
อันนี้เราจะมาดูในส่วนของการ render โดยผ่านตัว Zero Client นะฮะ อันนี้ผมได้ใช้ สาม ดี Max นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับว่า render เป็นยังไง นะฮะ เรื่องของการ render นี่ก็แทบจะไม่มีปัญหาเลยนะฮะ
ก็คือ performance หรือประสิทธิภาพก็ขึ้นอยู่กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ถูกไหมฮะ
เซิร์ฟเวอร์ใช่ครับผม เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด
ครับก็จะเห็นได้ว่านะครับไอ้เจ้าตัวการทำงานนะครับแบบสามมิติเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยสำหรับ Zero Client ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณบอลผมมีอะไรที่จะแนะนำนิดนึงก็คืออย่างเรื่องของระบบตัวนี้เนี่ยอย่างผมทำงานเรื่องของ System มานาน
ครับ
นะฮะในตัว Zero Client ตัวนี้เนี่ย เรื่องของการ maintenance หรือการดูแลเนี่ย ค่อนข้างจะสบายสำหรับคนที่ดูแลระบบตรงนี้เลย
อื
นะฮะเรื่องของการ
ม
install โปรแกรมหรือว่าการ manage ให้แต่ละ user ใหม่เนี่ยสามารถทำได้ที่ส่วนกลางทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องไปนั่ง
อืม
maintenance ตามเครื่องเลย นะฮะ
อืมครับก็เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับงานในในรูปแบบที่เรียกว่าเป็นแบบองค์กร
ใช่ครับผม
ใช่ไหมแทนที่จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์
ครับ
เครื่องลูกหลายๆเครื่องถ้าเราเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว Zero Client ซะทางอ่าด้าน System Engineer หรือว่าด้าน System Admin ก็สามารถ manage หรือว่าควบคุมระบบได้เป็นอย่างดีประมาณนั้นโอ้ครับผมก็เรียกได้ว่ามีข้อดีมากมายเลยนะครับ
manage ใช่ใช่ครับผม
ก็เรียกได้ว่าค่าไฟนะครับต่อเครื่อง นะครับ พี ซี หนึ่งเครื่องก็ลดกันไปนะครับยี่สิบเท่ากันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าสำหรับองค์กรนะครับก็ถือว่าสำคัญเลยทีเดียวนะฮะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเจ้าระบบนะครับอ่า Zero Client หรือว่าสนใจตัว Product นะครับเป็น Zero Client ตัวนี้เลยนะฮะก็สามารถปรึกษานะครับทาง Devas Natural ได้นะครับทางเรานะครับมีทีมงานนะครับที่
ครับผม
มีความสามารถนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบต่างๆนะครับหรือแม้ว่าจะเป็นเรื่องระบบของเครื่อง Workstation ระบบการประมวลผลด้านสามมิตินะครับก็สามารถติดต่อทางเดวาได้เลยนะครับผม ครับโดยที่ถ้าเกิดท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากจะ ทดสอบหรืออยากจะรับทราบเกี่ยวกับเรื่องระบบต่างๆนะครับโดยทางพี่แป๊กของเรานะครับก็จะตอบคำถามตอบทุกข้อสงสัยของเพื่อนๆได้ทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมและพี่แป๊กต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในรีวิวสินค้าหรือการแนะนำระบบดีๆนะครับจากทาง เดวา เนเชอรัล สวัสดีครับ